สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Memee channel ค่ะ เย่วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันอีกแล้วเนาะก็2วันนี้ก็ถ่ายคลิป2ครั้งเพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปมานานหน่อยเนาะก็เลยอยากถ่ายเนาะอ่ะวันนี้คือไม่มีคอนเทนต์จริงๆ ก็เลยจะมาขอร้องทุกท่านผู้ชมสักอย่างหนึ่ง สำหรับคนที่เล่น LINE Pay นะคะ ก็ไปดูไป add เราได้นะคะ ชื่อมิมี่เด็กเกิด2020นะคะ ก็ต้องมีคำว่า 2020 นะคะ ถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าเป็นตอทอแล้วเนาะ อ่ะ ต้องมี 2020 ด้วยเนาะ อ่ะ เลื่อนไปในไดแล้วก็กดไปที่ไดอารี่เรานะคะแป๊บนึงนะ อ่ะ กดไปที่ไดอารี่เรานะคะ เลื่อนไปเรื่อยนะคะ นี่เนาะ ก็คืออยากจะขอร้องให้ กดถูกใจ Top Fashionista หน่อยนะคะ ถ้าเกิดกดถูกใจเยอะๆ เราจะทำคลิป สุ่มกาชาหรือไม่ก็จัดกิจนะคะสองอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะทำแค่อย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดมีตังค์จริงๆ ก็จะทำสองอย่างเลย ก็ฝากโหวต Fashionista นี่นะคะ นี่เนาะอ่ะ ขอไม่ไปนะคะ อ่ะนี่เนาะนี่นะคะ Top Fashionista อันนี้นะคะ ฝากโหวต2อันเลยนะคะ เพราะว่าเราประกวดไป2อันนะคะ ฝากโหวตอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือโพสตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครแบบ ถ้าเกิดแบบเหมือนเราอาจจะแบบอัพอะไรไปเยอะนะคะ ก็เลื่อนมาตรงนี้นะคะ หาไปจนกว่าจะเจอนี่นะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะอ่ะนี่นะคะ ฝากแล้วก็กดเข้าไปนะคะ กดไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กดถูกใจเลยค่ะ แค่นี้เองนะฝากโหวตให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้อันนึงนะคะ ก็ฝากโหวตให้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะแค่กดถูกใจเอง แล้วก็จะมีเรื่องให้ขออีกอย่างหนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ สำหรับใครนะคะที่กำลังหา G อยู่หรือว่าไม่มี G แล้วคิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่ออะไรด้วยนะคะ แบบไม่มี G เนาะนี่นะคะ เรามีตั้ง G ไว้นะคะ เราตั้ง G เป็นของตัวเองแล้วนะคะ นี่กดเข้าไปที่ไดอารี่เราเหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปตรงนี้ค่ะเพราะมันลึกหน่อยนะอ่ะ เลื่อนไปเลื่อนไปจนกว่าจะเจอรูปนี้ค่ะ ตอนนี้คือเราติดรูปนี้มากมันน่ารักมากอ่ะเลื่อนจนกว่าจะเจอรูปนี้ กดเข้าไปค่ะ นี่นะคะก็คือรับสมัครคนเข้า G นะคะ ก็มีคนทำไม่ค่อยกี่คนเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ตอนนี้คือยังไม่มีหัวหน้ารองเลยนะคะ ก็ใครอยากมาเป็นหัวหน้ารองมาทำได้นะคะ ก็ขอให้อ่านหมดหน่อยนะคะ ไม่ขออ่านหมดนะคะ นี่นะคะ ต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ นี่เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่นะคะ เอาขอตกของคนตรงคนนี้ดีกว่า ตั้งชื่อตรงแรกนะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ สมมุติอยากตั้งชื่อว่ามิมี่นะคะ ตามด้วยรสชาติ เกลือ เค็ม เผ็ด ร้อน เปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะตั้งชื่อเกลือเหมือนเราก็ได้เนาะ เป็นพวกรสชาติแบบเกลืออย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ว่าเนาะ ก็คนนี้ตั้งเป็นเผ็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้างหลังนี้นะคะ ตามด้วยเลขคำอย่างอื่น หรือว่าอีโมจิก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะ แต่ให้เลือกอย่างเดียวนะ ก็คนนี้ตั้งชื่อเป็นพอใจเผ็ดนะคะเขาก็ แล้วแต่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือคนที่ถูกอีกคนนึงนะคะ ก็คือ ไนท์น้ำเค็มนะคะ เป็นเพื่อนเราเองเนาะ ก็คือเขาตั้งเป็นอย่างนี้เนาะ คือถ้าเกิดตรงไอ้ตรงเนี้ยเท่าไหร่ก็ได้นะ ไนท์ก็คือเขาตั้งชื่อไนท์น้ำ แล้วก็เขาตั้งชื่อเค็มนะคะ แล้วก็มีจุดแล้วก็อีโมจินะคะ เอาสองอย่างอย่างนี้ได้เนาะ อ่ะ อันนี้ไม่ว่ากันสำหรับแล้วก็คนอย่างนี้ ถ้าเกิดจะตั้งเป็นแบบเผ็ดร้อนอย่างนี้ พอได้นะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดจะตั้งแบบนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็อย่างนี้เนาะ คนนี้สมัครแต่ไม่เปลี่ยนชื่ออ่ะ เราไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือกติกานะคะ นี่เนาะ แล้วก็มีเรื่องอีกอย่างหนึ่งค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะสำหรับคนที่มี TikTok นะคะ อันนี้ก็คือเราจะขอร้องหลายอย่างหน่อยเนาะทำแค่อย่างเดียวก็ได้นะ ไม่ว่ากันอ่ะสำหรับคนที่มี TikTok นะคะ นี่เนาะ กดไปที่ค้นหานะคะ กดไปที่ค้นหานะคะ พิมพ์ชื่อนี้นะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะ โอเคนะคะ พิมพ์ชื่อคำว่า Memee channel ZZ นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่อ Memee channel ZZ นะคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อ ช่องของเราชื่อช่อง ของเก่าเรานะคะ ก็เคยตั้งเป็นชื่อ Memee channel ZZ เนาะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่อันแรกเลยนะคะ เป็นอันนี้นะคะ เป็นรูปอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเป็นรูปนี้เท่านั้นนะคะ เป็นรูปนี้นะ เราไม่เคยเปลี่ยนนะ ต้องเป็นรูปนี้นะ อ่ะ ฝากไปนี่ค่ะ ไปกดไลค์ TikTok อันนี้เราหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันจบไปยังแต่น่าจะยังนะคะ นี่เนาะ แลกใจได้นะคะ นี่มีคนแลกใจเยอะเลยเนาะ อ่ะ นี่นะคะ ก็มาแลกใจอันนี้ก็ได้ด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าประกาศยังนะคะ ใครรู้ว่าประกาศวันไหนก็ฝากมาบอกกันด้วยนะคะ เราก็จะไม่ได้แล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ ฝากด้วยนะ